สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการชี้ช่องรวยในวันครับทาง Smart SV Channel TV ชี้ช่องรวย
สีต้องรวยปิ๊งปิ๊ง
โอ้โหคุณผู้ชมครับผมสดใสเหลือเกินหลังจากที่หยุดยาวกันมานะครับบางท่านหยุดตลอดทั้งสัปดาห์เลย
ใช่แล้
ฮะ
ว
วันนี้นะฮะเป็นวันเริ่มต้นทำงานวันแรกของปีนี้นะครับ
ค่ะ
ติดตามรายการชี้ช่องรวยรายวันวันนี้รับรองว่าเรามีอะไรพิเศษพิเศษมาบอกกันอย่างแน่นอนคุณผู้ชมครับผม
นะคะวันนี้ค่ะมีหลากหลายเรื่องราวนะคะแล้วก็มีหลากหลายธุรกิจนำมาฝากการพายคุณผู้ชมทางบ้านรวยทั้งนั้นเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าหลายคนบอกว่านะครับช่วงปีใหม่แบบนี้นะฮะอยากจะได้อะไรที่มันใหม่ๆบ้าง
ค่ะ
เราก็เลยจะขอแนะนำนะครับหนังสือ Pocket Book ดีๆจากสำนักพิมพ์ People Media Books ครับหลายคนอาจจะยังไม่ได้เตรียมข้าวของขวัญนะฮะของขวัญต่างๆให้กับคนที่คุณรักให้กับเนี่ยญาติพี่น้องกันไปหาซื้อ
ค่ะ อือฮึ
Pocket Book ดีๆสักเล่มหนึ่งเชื่อว่าอาจจะทำให้สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับ
ค่ะ แน่นอนเลยนะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วหรือว่ามีงานประจำอยู่แล้วอย่างเราสองคนนะแต่ว่าอยากจะทำอะไรแบบเป็นอาชีพเสริม
ครับ อือฮึ
หรือว่าเพื่อเสริมรายได้วันนี้นะคะมีธุรกิจที่สามารถเสริมรายได้มาแรงจริงๆในปีนี้มาฝากกัน
อื
ทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเพิ่มเงินในกระเป๋าเราได้เยอะเลยนะ
ม โอ้โหนะฮะครับง่ายๆมากนะฮะ
นะคะค่ะ มีแต่ความรวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีแต่ความรวยนะคุณผู้ชมนะเอาว่านะครับเราสัญญาว่าตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมานะครับเราทำรายการมาเนี่ยนะครับชี้ช่องรวยรายวันนำเสนออาชีพต่างๆความรวยต่างๆปีนี้
ค่ะ
รับรองว่าเราจะทวีคูณนะครับความรวยมากยิ่งกว่าเดิมจริงไม่จริง
แน่นอนเลยจริงโอ้โหรับรองได้เลยนะคะติดตามกันให้ดีเพราะ1ชั่วโมงเต็มของเราเนี่ยมีแต่คำว่ารวย
<laughs> ครับ อือฮึ เอาละครับต่อไปเราจะ move ไปที่ความรวยหนึ่งความรวยนะฮะก็ขอย้ำเตือนกันหน่อยจากไทยเชฟ
ค่ะ เชิญเลยค่ะมาเลย
ไปเลย นะครับไทยเชฟนะฮะเราบอกกันมาตั้งแต่ช่วงนะครับ ปีที่ผ่านมาละ
ค่ะ
ส่งมา location นะครับแผนที่แล้วก็ถ่ายรูปมาด้วยนะครับว่าจุดที่คุณอยากจะขอรับเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
kiosk เนี่ยไปฟรีๆนะครับของไทยเชฟไปตั้งวางไว้เนี่ยมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ ใช่นะคะมีคุณผู้ชมทางบ้านส่งกันเข้ามาเยอะเลยนะคะแล้วก็แทบทุกจังหวัดเลยด้วยนะที่สำคัญนะคะตอนนี้ค่ะคณะกรรมการนะคะของไทยเชฟรวมถึงพี่สมเจตนะคะกำลังมีการวิเคราะห์กันอยู่พิจารณากันอยู่นะคะว่า
ครับ ครับ
location หรือว่าสถานที่ของใครนะเข้าตาแล้วพอนำ kiosk ไทยเชฟนะคะไปวางแล้วเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้สร้างกำไรให้ด้วย
นะครับมูลค่านะครับ kiosk ที่คุณจะได้รับไปนะครับถ้าเผื่อว่าคุณเป็นเจ้าของนะทำเลที่มีศักยภาพจากไทยเชฟเนี่ยนะครับมูลค่าทั้งหมดนี่
ค่ะ
35,000 บาทครับ
โอ้โหนะคะ อย่างที่บอกกันไปแก้วไซส์บิ๊กบึ้ม
ครับ
นะ มีทั้งทางด้านของป๊อปคอร์นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีเมนูน้ำนะชงง่ายง่ายสบายอร่อย
ครับ ในเดือนนี้นะฮะเราจะพยายามนะครับเอาผู้โชคดี
ค่ะ
นะมาพูดคุยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากได้รับ
อือฮึ
kiosk จากไทยเชฟไปนะครับในโครงการดีๆของไทยเชฟเขา 1 kiosk 1 จังหวัดนะครับจากไทยเชฟมาดูของขวัญปีใหม่กันดีกว่า
ค่ะ อ่ะได้เล
นะในช่วงเดือนมกราคมแบบนี้นะครับใครสนใจอยากจะลงทุนนะครับกับกระปุกนี
ย นี่เลย่ค่ะ
นะฮะ เตรียมตัวได้เลยเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมอบให้กันด้วยนะครับแต่แนะนำกันก่อนว่ากระปุกคืออะไรจ๊ะน้อง
โอ้โห กระปุกเนี่ยนะเขาบอกเลยนะคะว่าเป็นเครื่องที่สามารถทำได้ทุกอย่าง
ใช่แล้วครับ
นะคะใช้เงินทำงาน ไม่ต้องใช้แรงงานของเรา
ครับ
กระปุกนี่นะคะเป็นเครื่องหยอดเหรียญสามารถนี่ทายตั้งเติมมือถือซื้อบัตรจ่ายบิลแล้วก็ส่ง SMS ด้วยนะพี่อาร์ตี้
ใช่แล้วฮะพูดง่ายๆนะครับเติมซื้อจ่ายส่งกับกระปุกได้เลยนะครับ
ค่ะ อือหือ
คุยกับกระปุกหน่อยสิ
โอ้ได้เลยมาคุยกับกระปุกกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่สัมผัสไป
กระปุกเติมเงินโดยสยามท็อปอัพยินดีต้อนรับ กรุณาเลือกเมนูที่ท่านต้องการค่ะ
นี่เอาเติมเงินมือถือละกันใช้บริการกันเยอะมากนี่ปุ๊บ
นี่ ครับ
กรุณากดหมายเลขโทรศัพท์มือถือในระบบเติมเงินของท่านค่ะ
นี่
ในระบบเติมเงินถ้าหากคุณผู้ชมนี่คะใช้ระบบเติมเงินอยู่อยากจะเติมโทรศัพท์มือถือก็กดไปได้เลยเพราะว่าเบอร์เขาเนี่ยนะตัวใหญ่จริงๆนะคะแล้วก็เรียกว่าทำตามขั้นตอนของเขาเนี่ยกดหมายเลขโทรศัพท์หากกดผิดให้ใช้ลูกศรเพื่อลบกดลูกศรสีเขียวเพื่อดำเนินการต่อไป
ครับ
นะคะเขาจะมีการบอกทุกขั้นตอนเลยค่ะพี่อาร์ตี้
นะบางคนตั้งไว้อยู่หน้าร้านหน้าบ้านแบบนี้ก็มีคนไปใช้บริการนะครับวันวันหนึ่งก็จะได้ยินเสียงน้องกระปุกนี่แหละฮะนะฮะบริการเติมเงินกระปุกสวัสดีค่ะนะฮะ
เนาะเสียงดีเสียงดี นี่ใครจะมาอุ้มไปไม่ได้นะเขามีสัญญาณกันขโมยด้วย
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ตั้งได้ทุกที่นะฮะสัญญาณนี่คมชัดนะครับ
โอ้ ค่ะ
อีกเรื่องนี้บอกว่าข่าวดีนะครับเพราะว่ากระปุกในช่วงนี้ครับผมคือภายในเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะครับ พิเศษนะครับซื้อตู้เติมเงินกระปุก Top Up วันนี้นะครับลดเหลือ 39,900 บาทจากราคาปกตินะครับ 46,900 บาท
ว้าว
ในช่วงนะครับสิ้นเดือนนะมกราคมนี้เท่านั้นนะครับคือใครคิดอยากจะลงทุนกับกระปุก
ค่ะ
รีบตัดสินใจนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ลดไปเป็นหมื่นเลยนะฮะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับติดต่อได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์
นะคะ
call center ครับ 021054149 นะครับ
ค่ะและอย่าลืมนะคะต้องบอกด้วยว่าชมมาจากรายการชี้ช่องรวยรายวันนะคะบอกว่าพี่อาร์ตี้บอกมานะว่ามีส่วนลดพิเศษมอบให้
นะ ครับ ครับ
นะคะบอกไปเลยแล้วเดี๋ยวทางกระปุกนะคะจะนำส่วนลดนี้มามอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็แนะนำในเรื่องของการใช้งานการบริการรวมถึงเรื่องของการดูแลนะคะเจ้ากระปุกอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆจาก 46,000 หรือ 39,000 อะ
โอ้
เอาไหมอะ
เอาสิแหวของขวัญปีใหม่มอบให้คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
<laughs> ใช่แล้ว นะฮะเอาละครับจากเรื่องราวของกระปุกนะครับมาที่ สุขภาพกันดีกันบ้างนะครับ แต่ว่าดูมานิตาเนี่ยนะฮะพอไปเที่ยวปีใหม่กลับมาเสร็จปุ๊บดูสุขภาพดีเชียว
โอ้โหแน่นอน ปาร์ตี้ปีใหม่บ้านหนูเนี่ยนะ
ครับ
ไร้โฟม
ปีใหม่ไร้โฟม
ถูกต้องใช้เกรสอย่างเดียวหรือไม่ก็ใช้จานที่แบบว่าล้างเอาอ่ะไม่ใช้โฟมที่แบบทิ้งเลย
โอ้โห ครับ ดังนั้นนะฮะปีนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายที่ประกอบกิจการเกี่ยวเรื่องของอาหาร
ค่ะ
หรือว่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์จากโฟมกล่องโฟมต่างๆ เหล่านี้ปรับเปลี่ยนกันมาครับเพราะว่าลงทุนเพิ่มเพียงแค่ 2 บาทนะเพื่อสุขภาพเท่านั้นเองนะครับมีป้ายแบบนี้ไปติดตั้งนะฮะรับรองว่าลูกค้านะครับจะให้ใจนะเราอย่างแน่นอนเลยนะครับ
แน่นอนเลย Grace นะคะมีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดหลากหลายบรรจุภัณฑ์มีทั้งแก้วสำหรับผู้ประกอบการที่ทำเรื่องราวของเครื่องดื่มนะ
ครับ ครับผม
มีทั้งจานทั้งชาม และบางทีเนี่ยนะมีในเรื่องของกล่องด้วยนะคะสำหรับการใส่ข้าวกล่อง
ครับ
มีไซส์แบบเยอะแยะมากมายเลยมีปิ่นโตด้วย และที่สำคัญมีช้อนกับส้อมด้ว
นะฮะครบถ้วนนะครับหาซื้อได้ครับตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
ย ค่ะ
หรือท่านใดนะครับอยากจะได้รับเกสนะครับในล็อตใหญ่ๆนะติดต่อได้ที่หมายเลขข้างล่างนี้นะครับถ้าว่าคุณอยากจะมีกิจกรรม
ค่ะ
อีเวนต์ ก็เอาไปได้นะครับเอาไปได้
นะ ค่ะนะคะเอาเกรสไปบรรจุอาหารสุขภาพดีนะคะสำหรับผู้บริโภคด้วยแล้วก็สุขภาพดีสำหรับคนขายด้วยเนาะ
นะฮะ ครับ ครับผมขอบคุณเกรซนะครับคุณผู้ชมครับพักกันก่อนดีกว่าช่วงหน้ากลับมาแนะนำนะครับพ็อกเก็ตบุ๊กดีๆครับแล้วก็มีช่วงนะครับฝากร้านกับน้องทองอูบด้วย
ค่ะ พักสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ คุณผู้ชมครับมาจับประเด็นกับนิตยสาร SME ชี้ช่องรวยนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะนิตยสารฉบับนี้เนี่ยนะ
อ่าฮะ
เรียกได้ว่าพาคุณผู้ชมทางบ้านนะคะรวยกันไปหลายคนแล้วล่ะ
ใช่แล้วนะครับตอนนี้ของเดือนมกราคม
ค่ะ
นะก็เริ่มวางแผงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาฉบับจริงนะครับมาให้คุณผู้ชมดูเดือนธันวาคมนะครับเป็นฉบับปรับปรุงโฉมใหม่ต้อนรับการย่างเข้าสู่ปีที่ 11 ครับของนิตยสาร
ค่ะ
SME ชี้ช่องรวยเป็นนิตยสารที่อยู่คู่กับผู้ประกอบการ SME มาอย่างยาวนาน
ใช่นะคะ
ก้าวสู่ปีที่ 11 แล้ว
ถูกต้องเลยผู้ประกอบการ
ครับ
SME หลายท่านรู้จักนิตยสาร SME ชี้ช่องรวยกันเป็นอย่างดี เพราะว่าติดตามกันมาตั้งแต่ปีแรกๆแล้ว และอย่างที่โน้ตบอกกันไปนะคะว่า
ครับ
ทำให้ผู้ประกอบการ SME รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านแบบ ที่เป็นคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจมีอาชีพประจำเป็นคนธรรมดาอย่างเรานี่แหละรวยไปหลายคนก็มีนะคะเพราะว่าพออ่านแล้วเนี่ยนำธุรกิจในเล่มนั้นติดต่อพูดคุยกันไปเป็นแฟรนไชส์กันเนี่ยรวยกันไปหลายคน
เราก็เลยนะฮะที่จะปรับปรุงโฉมใหม่นะครับสีมันทุกหน้าเลย
เดี๋ยวมันเอายังไงไก่มันติดอ่านแล้วมือมันหรืออะไรยังไงคะพี่
สีนี่คือสีเต็มนะไม่ใช่ขาวดำ
อ๋อ ไม่ใช่ขาวดำ
ที่สำคัญนะฮะคืออ่านก็มันข้อมูลก็มัน
อ๋อ ก็มันใช่ไหมโอ
นะฮะ
้
นะครับ
ยชอบนะชอบอ่านหนังสือแบบที่มันเป็นแบบสีสีอ่ะพอมันเป็นขาวดำแล้วมันก็งงว่าเอ้ยอัน
ใคร อ่านถึงไหนแล้วบางทีก็ลืมอะเนาะ
สีนี้มัน เนาะแล้วสีนี้มันสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ตาบอดสีอ่ะ
ไม่ใช่ไงพอเป็นขาวดำพอเป็นรูปเอ้านึกไม่ออกเอ้าไอ้คีออสตกลงคีออสเขาสีอะไร
อ๋อ นี่เข้าใจ
แล้วอาหารรูปร่างแบบผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย
จริงจริง
มันสวยแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะพอมาเป็นสีนี่อุ้ยอันนี้ดูง่ายเลยอ่ะ
ผู้ประกอบการคนไหนนะครับอยากจะลงสีคีออสชัดๆนะในนิตยสารติดต่อได้เลยนะครับกับทีมงานเรานะฮะเอาล่ะนะครับวันนี้ก็ขอแนะนำ
ได้เลย <laughs>
Pocket Book ดีๆนะครับจากสำนักพิมพ์ People Media Books ครับผมขอแนะนำเล่มนี้ก่อนนะครับจากอาจารย์มานิตรัตนสุวรรณนะครับก็พลิกวิกฤตนะครับให้เป็นทอง
ค่ะ
อาจารย์นี่เจ๋งมากแล้วเก่งมากเลยนะครับก็ติดตามชมรายการของอาจารย์นะครับผ่านทาง Smart SME Channel มีหลายอย่างนะครับที่อาจารย์บอกว่าฟันธงนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับทำธุรกิจมาอย่างยาวนานมีแบรนด์กับเขาไหมนะ
อ
นะครับถ้ายังไม่มีรีบดำเนินการเลยนะครับสร้างแบรนด์กันนะฮะเล่มนี้นะครับจะมีการพูดถึงเรื่องราวของการทำธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นเคล็ดลับกลยุทธ์ต่างๆนะครับที่มีความน่าสนใจมากเหมาะสำหรับเป็นของขวัญอย่างยิ่งครับ
ืม ค่ะ นี่และอีกเล่มหนึ่งที่โน้ตอยากแนะนำนะคะนี่เลยค่ะอาหารญี่ปุ่นรวยง่ายอาหารญี่ปุ่นก็ยังเป็นเทรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารญี่ปุ่นอ่านเล่มนี้นะคะอาจารย์บอกว่าอ่านจบทุกเมนูทำได้แน่นอนแล้วก็รวยแน่นอนเลยนี่ตัวอย่างเช่นข้าวปั้นนี่ข้าวปั้นโอนิกิรินะ
ครับ
ไส้แซลมอนย่างโอ้
อ่า
นี่ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีการเขียนเอาไว้ด้วยนะวิธีการทำยังไงนะคะและที่สำคัญเนี่ยบอกในเรื่องของวิธีการขายด้วยเขาบอกเนี่ยต้นทุนเนี่ยนะ25
อือฮึ
บาทนะด้านล่างสุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่าฮะ เฮ้ยชอบอย่างเงี้ย
ต้นทุน25 บาท
ครับ
ราคาขายเนี่ยนะก้อนละ80
อ่า
ชิ้นละกัน
นี่เอาตรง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 
ไปบอกก้อนจะอะไรอยู่ชิ้นละ 80เนี่ยเห็นไหม
ชิ้นละ 80 ต้นทุน25 บาทเป็นข้อมูลทางธุรกิจ
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็มีการบอกเคล็ดลับอะไรต่างๆมากมายติดตามได้ในเล่มนี้นะคะต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์
อืม ครับ
People Media Books มากๆเลย
สัปดาห์ก่อนคราวนั้นนะฮะเชฟหนุ่มนะครับที่ปั้นเป็นข้าวปั้น
จ้ะ ค่ะ อ๋อฮะ
ซูชินะข้าวกล้อง
ใช
นะครับที่เป็น่ข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ
yeah
นะครับมาปั้นนะเขาบอกว่าตอนนี้นะฮะตลาดแถวแถวสปปลาว
อือหือ
นะครับหรือว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะไปที่กัมพูชา
อ๋อใช่ที่ไปออกงาน
ไปออกงาน
ขายดีนะ
ขายดีมาก นะครับแสดงว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะใครทำเนี่ยลองพยายามมองดูตลาดนะครับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเราดูนะครับถ้ามีโอกาสที่จะได้ส่งไปนะฮะหรือว่าไปทำตลาดนะครับก็เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ นี่ขับ ปั้นมี
แต่ว่ามาหาความรู้กันก่อนกับ
ค่ะ
Pocket Book เรานะ
ใช่ใช่นะคะค่ะต้องขอขอบคุณมากสำหรับพิมพ์
<laughs> นะครับ
People Media Books เดี๋ยวเราจะนำ Pocket Book ดีๆแบบนี้มาแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ช่วงต่อไปกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับช่วงฝากร้านนะครับเราก็ฝากร้านกับน้องทองอวบกันนะครับก็บอกคุณผู้ชมว่าสามารถจะฝากร้านมาได้ทางแฟนเพจนะครับของน้องทองอวบนะฮะ
อือฮึ
ที่ Facebook นะครับชี้ช่องรวย
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อตรงๆเนี่ยเป็นภาษาไทยเลยชี้ช่องรวยนะครับมาเดี๋ยวขอดูหน้าแฟนเพจนะครับของฝากร้านกันเข้ามาก่อนนิดหนึ่งนะครับมาดูเลยฮะ
ดูกันนะคะพิมพ์เลยชี้ช่องรวยนะคะ
ครับ
search หากันได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเจอน้องทองอวบแน่นอนหรือว่าใครนะคะอยากฝากธุรกิจเข้ามา
ใช่ครับ อือฮึ
ฟรีนะไม่เสียเงินไม่ต้อง
ไม่ต้องฮะ
ฝากเข้ามาใน Facebook เราได้เลย
ใช่เราจะมาพูดคุยกัน
พูดคุยสนทนากัน นี่
นี่ไง
โอ้ยน้องทองอวบนี่มีทั้งคริสต์มาสมีทั้งปีใหม่เนาะช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่
เพจนี้ใช่ไหม
ใช่นี่มีเราสองคนด้วยนะคะที่จะโปรโมทรายการทุกๆวันรวมถึงอวยพรปีใหม่ให้คุณผู้ชมทางบ้านด้วย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ครับ โอ้ ถูกต้องนะฮะเราก็เลยพยายามคัดเลือกมานะครับสำหรับคนที่มาฝากร้านมาแปะร้านเรายินดีต้อนรับ
ใช่ค่ะ
นะครับไปแปะที่อื่นนี่บางคนก็ไม่ชอบ
อ๋อมาแปะที่เราชอบแล้วเราเต็มใจ
ใช่แล้วนี่ธุรกิจอะไรนะฮะ
ไม่ว่าเลย นี่เลยนะวันนี้มีเก็บตกด้วยนะ
ครับ
นะคะนี่มีธุรกิจเยอะแยะมากมายตู้เติมน้ำมัน
กาแฟตู้หยอดเหรียญนะฮะ
เนาะ
โอ้เมื่อกี้นึกว่าดาราเกาหลีนะฮะ
โอ้ยนี่รองเท้าดูสิเนี่ยโอ้โห
นี่รองเท้า โอ้นี่ภาพใหญ่ครับเห็นชัดเจนนะ
นะคะค่ะ
โอ้
น่ารักจังเลยเห็นไหม
เข้ากับปณิตามากเลยนะฮะ
แน่นอนเลยนี่เดี๋ยววันหลังเชิญมาในรายการ
น่ารักน่ารัก
<laughs> นี่นะ ส่งเข้ามาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
search หาเลยชี้ช่องรวย
นะ มาพร้อมแล้วนะครับเราก็เลือกมาจากหนึ่งในร้านนะครับที่ฝากร้านกับน้องทองอวบมาพูดคุยกันในช่วงนี้กับช่วงฝากร้าน
ค่ะ กับน้องทองอวบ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 
กี่อวบอะ
หลายอวบอยู่เนี่ย
<laughs> ระวัง
อวบจริงเหรอ
ระวังนะจัดช่วงนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ
อวบเหรอ
จะอวบ <laughs> อวบ
อวบมาเมื่อกี้ อวบโอ้โหพี่อาร์ตี้ทำไงดีอ่ะ
อวบแล้วรวยเอาไหมล่ะ
เอา
เอาก็ไปคุยกับคุณเปิ้ลเลยนะฮะคุณเปิ้ลนะฮะกล่องพัสดุเฮงๆนะครับคุณเปิ้ลสวัสดีครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
คุณเปิ้ลครับคุณเปิ้ลทำกล่องพัสดุเฮงๆนี่มันคืออะไรอะครับผม
มันคือกล่องเหมือนกล่องพัสดุที่เป็นแบบที่เขาใช้ส่งกันนะครับ ในไปรษณีย์ครับผม
อ่าฮะ
แต่เป็นแบบฝาชนนะครับ นะฮะ
ที่มันเป็นกล่องพัสดุสีขาวแล้วก็มีแถบสีแดงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ก็คือจุด
อย่างนั้นหรือเปล่า
มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่เป็นแบบสีน้ำตาลนะครับ ที่ราคามันจะถูกลงกว่าตัวนั้นนิดนึง
อืม
นะฮะ
อ๋อค่ะความพิเศษของมันเนี่ยอยู่ที่ความถูกของราคาหรือว่าอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ที่ความถูกของราคาครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวราคาของกล่องแบบที่ซื้อจากไปรษณีย์โดยตรงนะครับ มันจะราคาสูงกว่ามาก
จ้ะ
สูงกว่า 50-60%นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
นะฮะตรงนี้ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานตรงนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ที่ขายของออนไลน์ครับ ตรงนี้เขาก็จะช่วยลดต้นทุนเขาลงได้เยอะ
อ่า
อ
ใช่ใช่
ื
นะฮะ
ใช่นะฮะ
มเยี่ยมเลยค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราขายอยู่ที่ไหนครับคุณเปิ้ล
ผมขายอยู่แถว หลักๆก็คือจะขายอยู่บน Facebook ครับผมแต่ว่าถ้าจะมารับเองก็อยู่แถวตรงใกล้ๆเซ็นทรัลพระราม
ครับ
2นะครับ
อื
อ๋อก็ในกรุงเทพนี่แหละเนาะไม่ไกลมากนักนะ
ม
ใช่ครับแต่ว่าเราจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าสั่งซื้อมาแล้วก็ฝากส่งให้กับขนส่งเอกชน
ค่ะ
ให้ถึงที่บ้านได้เลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
มียกตัวอย่างหน่อยไหมครับว่าเอ๊ะอย่างสมมติว่ากล่องราคาเต็มนะครับของที่ทำการเนี่ยนะฮะกับกล่องของเรานี่
ครับ
มันราคาแตกต่างกันขนาดไหนไง
เช่นสมมติว่ากล่องกอไก่ของที่ทำการนะครับ ก็จะประมาณอยู่ที่9
ค่ะ
บาท
จ้ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าไซส์ขนาดเท่ากันเลยก็คือของเราจะเป็นก็เทียบก็จะเป็นเบอร์ A
ค่ะ
เบอร์ A ของเราจะอยู่ที่ประมาณ3 บาท 40 สตางค์เท่านั้นเอง
เราประหยัดไปเยอะ
โอ้ย3 บาท40 สตางค์ประหยัดเยอะเลยอ่ะ
นะฮะ ใช่
ทีนี้ถามก่อนแล้วมันจะกันกระแทกมันจะมีมาตรฐานไหม
ครับผม
เออคุณภาพเท่ากัน
ฮะ
อ๋อตัวนี้มันมีมาตรฐานเพราะว่าเราใช้เราก็เน้นตัวกระดาษที่ผลิตออกมาเนี่ยเป็นกระดาษ
ไหม
KA ครับเป็นกระดาษแบบหนาเลย
อืม จ้ะ
KA 125 แกรมอะไรแบบนี้ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็ซีเรียสเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
เราก็เลยต้องใส่ใจตรงนี้นิดนึงครับผม
นะคะค่ะแล้วต้องสั่งเยอะเท่าไหร่ยังไงถึงจะจัดส่งให้ละจ๊ะ
อ๋อไม่มีขั้นต่ำเลยครับ ก็คือว่าปกติเราจะขายเป็นแพ็คละ20 ใบ ก็คือสั่งได้เลยหนึ่งแพ็คเราก็ส่งครับผม
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
หนึ่งแพ็คก็ส่งเนาะเยี่ยม
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
เลยเยี่ยม
ทั่วประเทศเลยแล้วก็แต่ละเดือนเป็นไงบ้างขายได้กี่แพ็คขายได้กี่บาทเอางี้ดีกว่าฮะ
โอ้ก็ถ้ามองก็คือถ้ายอดขายก็หลักแสนเหมือนกันครับผมตอนนี้
อืม
อืม
นะคะ
นะฮะ
ค่ะส่งทั่วประเทศอะ
ต้น
ครับผม
เนาะ
เนาะต้นทุนก็ครึ่งครึ่งเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ต้นทุนครึ่งครึ่งไหมจ๊ะกำไร
มากกว่า
ก็เกือบเกือบครับเพราะว่าเราขายที่ราคาถูกจริงๆคือเราก็
อ๋อครับ
อืม
อยากให้ ลูกค้าคือเอาไปใช้แล้วก็ได้ต้นทุนที่ถูกๆนะครับ
ค่ะนะคะ
ก็อาจจะไม่ถึงครึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็เกือบเกือบเหมือนกันนะฮะ
เนาะ
เราแสดงว่าเรามีโรงงานทำกล่องทำอะไรอย่างนี้เองใช่ไหมฮะ
อืมนั่นน่ะสิ
มันเป็นโรงงานที่เราดีลกับเขาอะครับเวลาเราสั่งผลิตเราจะสั่งผลิตทีนึงเป็นแบบหลายๆหมื่นใบครับ
ค่ะ อ๋อโอเค
อ๋อครับอ่ะเข้าใจ
อ่าใช่ใช่
เยี่ยมเลย นะคะ
ครับ
อ่าฮะ
ค่ะโอ้แล้วทำไมคิดมาทำเรื่องของธุรกิจตรงนี้ตอนแรกนึกว่า มีโรงงานเองซะอีกมองเห็นอะไร
อือฮึ
เพราะว่า
คะทำไมถึงทำ
ครั้งแรกเลยคือสนใจที่จะขายของออนไลน์
ครับ
แต่ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดี
อืม
ก็หาไปหามา
ค่ะ
สุดท้ายก็เลยเห็นคนส่วนใหญ่คนเขาขายกันขายดีอะไรแบบนี้ผมก็เลยมองว่าตรงนี้ส่วนใหญ่คนลูกค้าเขาก็ใช้กล่องตรงนี้เยอะเราก็เลย ลองมา support เขาขายกล่องตรงนี้เพื่อ support เขาดีกว่าไหม
อ๋อ
อ๋อ
แทนที่เราจะต้องไปหาสินค้าที่มาขายออนไลน์เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีครับ
อืมฮึอืม
เจ๋งมากเลยนะฮะเป็นความคิดที่ดีคือถ้าเราเป็นเราสองคนคิดไม่ได้อย่างนี้แหละครับ
นั่นน่ะสิคะเยี่ยมเลยจริง
<laughs> นะฮะเอางี้ดีกว่าใครสนใจนะครับอยากจะซื้อกล่องนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับผม
ค่ะ
ครับผมถ้าเบอร์โทรนะครับก็ 0911761106 ครับแล้วก็ถ้าบนแฟนเพจก็คือไป search คำว่ากล่องพัสดุเฮงเฮงได้เลยครับผม
น่า
อืมนะคะแหมสมตามชื่อจริงๆเฮงๆจริงๆด้วยนะคะค่ะ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณคุณเปิ้ลนะที่มาแนะนำให้กันได้เข้าใจแล้วก็ธุรกิจของคุณเปิ้ลน่าสนใจมากทีเดียวขอบคุณมากขอให้ขายดีสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะนะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจจะมีกล่องรูปแบบใหม่หรือว่าจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆอีกคุณเปิ้ลนะส่งเข้ามาใน Facebook ของเราติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์
อันนี้บอกจริงนะคือเราคิดไม่ถึงเหมือนคุณเปิ้ลอ่ะเพราะว่าเห็นบางคนเขาขายของออนไลน์แล้วขายดีมากก็มีการโพสต์นะครับกล่องไปรษณีย์นี้แบบโอ้เป็นตั้งๆเลยบางคนเอาลูกเอาเต้าไปช่วยกันส่งทั้งไปรษณีย์นะฮะอ๋อกล่องที่ว่าเนี่ยเอามาจากคุณเปิ้ลเอง
เนาะ อืม ค่ะ ใช่ โอ้ ใช่ใช่แล้วก็ถูกด้วยอย่างที่บอกกันไปว่าต้นทุนมันก็จะถูกกว่าที่เราจะไปซื้อที่ไปรษณีย์เนาะแต่ว่าคุณภาพก็เท่ากันเนี่ยก็ช่วยกันลดต้นทุนไว้อย่างนั้นเถอะนะคะค่ะ
นะครับ ครับ ใช่แล้วนะใครอยากจะฝากร้านแบบนี้ก็เชิญได้นะครับติดต่อเข้ามาฮะไปคลิกไลค์นะครับแล้วก็ฝากร้านเข้ามานะครับที่แฟนเพจของชี้ช่องรวย
ค่ะเห็นน้องทองอวบเมื่อไหร่เข้าไปได้เลย
นะครับ ได้เลยนะ
ค่ะ
พักกันก่อนนะครับช่วงหน้ามาติดตามดูอาชีพมาแรงของปี 2015 ครับผม